สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาว YouTube ใครที่อยากเดินสายฝอ ก็แวะเข้ามาฟังได้นะคะ อันนี้จะเป็นประสบการณ์ของเพื่อนอีกทีนึง ไม่ใช่ประสบการณ์ของตัวเอง ซึ่งเราดูแล้วเนี่ย ก็น่าจะมาแชร์ให้เพื่อนๆที่อยากจะเดินสายฝอให้ฟังนะคะ คนที่ เดินทางมาจากต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยมาอยู่ต่างประเทศ ซึ่งก็น่าสงสารนะคะ เพราะว่าหนึ่งไม่มีญาติพี่น้อง หาเพื่อนมิตรแท้ที่จริงใจหายากนะคะ อันนี้คือที่หรือเพื่อนๆที่อยากจะเดินสายฝอเนี่ย มาฟังนะคะ เพื่อที่จะได้ไปปรับใช้ อันนี้เนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะคะ คือ เราเนี่ย เป็นคนเอเชียย้ายมาอยู่ต่างประเทศ มันมีหลายเรื่องที่ มันมีความแตกต่างกันที่เราจะต้องปรับความเข้าใจ การที่เป็นผู้หญิง ไทยมาแต่งงานกับชาวออสเตรเลียหรือชาวต่างประเทศเนี่ยเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า พื้นฐานทางด้าน ความรู้หรือการปรับตัวเนี่ย เรามีตรงนี้ไหม แล้วก็วัฒนธรรม ที่แตกต่างกันนะคะ เราต้องเรียนรู้วัฒนธรรมของเขา แล้วเราก็ต้องเข้าใจว่าเรามีวัฒนธรรมของเรา ซึ่งเป็นนิสัยที่ติดตัวมา มันก็จะยากที่จะเปลี่ยนหน่อยนะคะ แล้วก็ช่องว่างระหว่างอายุ ส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ย เพื่อนที่แต่งงานกับคนออสเตรเลียเนี่ย ชาวต่างประเทศเนี่ย อายุช่องว่างจะห่างกันมาก อย่างเช่นเพื่อนเนี่ยอายุเท่ากันกับเรา แต่ว่าสามีเขาอายุ 70 ละ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิด ความ แตกต่างกัน ทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือว่า เพื่อนเนี่ย ก็จะมีปัญหาเรื่อง การสื่อสารกับสามี ก็คือคุยกันได้เข้าใจในบางอย่าง แต่บางอย่างเขาก็ไม่เข้าใจ ซึ่งเรามาจากประเทศเอเชียเนี่ยพื้นฐานวัฒนธรรมคือ ความผูกพันของครอบครัวมีมากกว่านะคะ เราก็จะมีความรู้สึกว่าเราต้องการที่จะ ทำงานแล้วก็ อยากจะดูแล support ตัวเราเองและก็ช่วยเหลือ ครอบครัวที่เมืองไทย คืออันนี้เนี่ย ก็เป็นความรู้สึกของคนวัฒนธรรมเอเชียตรงนี้นะคะสามีเขาก็มีบ้านมีรถแล้วก็มีเงินเดือนของรัฐบาลให้กับสามีเขาแต่ว่า ในส่วนของสามีเขาเองมีเงินมากน้อยไหมเราไม่รู้แต่ว่าเขาก็มีเงินเก็บส่วนหนึ่งแต่เขา ก็ต้อง จัดสรรเงินซึ่งจะต้องระวังในการใช้เงินนะคะ เลยทำให้เพื่อนเวลาอยากจะใช้ซื้อของหรืออะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เกิดความอึดอัดใจอย่างเช่นอยากกินอันนี้อยากซื้อเสื้อผ้าอันนี้ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือฝ่ายผู้ชายก็เป็นคนจ่ายให้เพราะว่าผู้หญิงเวลามาอยู่ประเทศ ต่างประเทศใหม่ๆเนี่ย ยังไม่มีเงิน เป็นของตัวเองใช่ไหมคะบางคนเขาก็มีเงินอยู่แล้วเป็นเงินเก็บของเขาอยู่แล้วอันนั้นก็ไม่เป็นไรแต่อันนี้เนี่ยคือเพื่อนเนี่ยคือเขามาแบบไม่มีอะไรเลย ก็เลยบังเอิญว่า เกิดความอึดอัดน้อยเนื้อต่ำใจว่าสามีไม่ ช่วยเหลือไม่ support แล้วก็ลำบากตรงที่ว่าเวลาจะกินอะไรเนี่ย อาหารการกินก็ไม่เหมือนบ้านเราไม่เหมือนประเทศเขาจะซื้อของอะไรก็คือต้องดูถ้าเกิดว่าแพงเกินไปฝ่ายผู้ชายก็ไม่ซื้อให้ ก็ลำบากอยากจะประหยัดทุกอย่าง คือเราก็เข้าใจนะคะว่าเงินที่รัฐบาลให้เงิน pension เนี่ยมันก็ไม่ได้มากฝ่ายชายเขาอาจจะประหยัดแต่ว่าถ้ากินกันอยู่2คนเนี่ยมันก็ต้องประหยัดมากยิ่งขึ้น อันนี้เพื่อนก็มีความรู้สึกว่าทำไมมาแต่งงานมาอยู่ที่นี่แล้วทำไมต้องมามีความรู้สึกแบบนี้ซึ่งเขาอยู่ประเทศเขาเขามีอิสระทางความคิดไม่เข้าใจกันนะคะ ก็เลยเหมือนกับมีปมผูกกันมายาวนานเป็นปีทีนี้เนี่ยฝ่ายหญิงก็รู้สึกว่าเริ่มพัฒนาทางด้านการภาษามากขึ้นมาอยู่เป็นปีละ ก็เริ่มโอเคอยากหางานทำก็ไป ได้งานมาเป็นร้าน เป็นช็อปในห้างนะคะซึ่งเป็นเจ้าของเป็นคนจีนด้วยกันแต่ก็คือ ในการสื่อสารเขาก็ได้ในระดับหนึ่ง เขาก็ได้งานทำทีนี้ก็คือทำงานไปทีนี้มันมีปัญหาว่าสามีเขาเนี่ยป่วย ด้วย จะต้องไปโรงพยาบาล3วันต่ออาทิตย์ ก็จะเป็นปัญหากับเขาในเรื่องที่ว่า จะต้องไปส่งไปรับที่ โรงพยาบาลหรือว่าเขาจะมาทำงานมันก็มีเรื่องเกี่ยวกับการใช้รถยนต์ ซึ่งการแบ่งเวลาการแบ่งการใช้รถเนี่ยก็เลยทำให้เกิดมีปัญหา เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยก็ผูกกันมามีปัญหาทีนี้เพื่อนก็เลยบอกว่าเขามีงานทำแล้วเขาก็อยากจะซื้อรถเอง ก็ ในส่วนของเรื่องอาหารการกินเพื่อนเขาก็จ่ายเองพอเขาเริ่มมีงานทำ แล้วทีนี้ในความรู้สึกของฝ่ายหญิงเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าอ้าวถ้าทุกอย่างฉันจ่ายเองฉันหาเองฉันก็อยู่ด้วยตัวเองได้ดิ ใช่ไหม ก็เลยเพื่อนก็มาถามมาคุยด้วย ก็เลยถามว่าถ้าอยากจะอยู่เองเนี่ยอยากจะแยกมาอยู่เนี่ยคือเพื่อนมาปรึกษาแล้วบอกว่าคิดดีแล้วเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็สงสารเขานะเพราะว่าดูเขาแล้วเหมือนกับว่าอึดอัดเต็มที่แล้วอะค่ะ ก็เลยบอกเขาว่าลองดูนะถ้าว่าตัดสินใจดีแล้วก็คิดว่า ดีกว่าถ้าอยู่คนเดียวดีกว่าก็แล้วแต่ แล้วบังเอิญว่าเพื่อนเนี่ย เขา ช่วงหลังๆมาก็คือเหมือนกับว่าแยกห้องนอนกับสามี ก็เพื่อนก็มาเล่าให้ฟังบอกว่านี่ฉันแยกห้องนอนกับสามีมา6 เดือนละ แล้วก็อ้าวเหรออย่างงั้นมันไม่ดีนะ ทำไมไม่คุยกันอะไรเงี้ยเขาบอกว่าคุยกันไม่ได้ ซึ่งมันคุยกันทุกทีแล้วก็ทะเลาะกันทุกทีเขาก็เลยหงุดหงิดว่าทำไมถึงชีวิตเป็นแบบนี้มาอยู่แล้วเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเกิดว่า ทางฝ่ายผู้ชายเขาทำอะไรไม่ดีเนี่ยให้ไปแจ้งความนะ อย่าคือเหมือนกับว่าอย่าไปทำร้ายร่างกายอะไรเขาอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนก็โอเคยอมฟังเราแล้วฟังเราเราก็บอกว่าที่นี่กฎหมายเรื่องการทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ยไม่ได้มันเป็นอาชญากรรม ก็เลยบอกเพื่อนไปอ้าวเพื่อนก็เชื่อกลับไปบ้าน ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งได้อะค่ะ เพื่อนก็มาบอกอีก ฉัน โดนไล่ออกจากบ้าน เราก็ตกใจถามว่าทำไมเกิดอะไรขึ้น เขาก็เล่าให้ฟังว่า เขาเนี่ย คือช่วงหลังเหมือนกับว่า พอได้ทำงานความห่างเหินที่แยกห้องนอนแล้วเขาก็เลยเหมือนกับว่าออกจากบ้านอยู่เรื่อยไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะฝ่ายผู้ชายก็เริ่มระแวงเริ่มระแคะระคายว่าเขาอาจจะมีคนอื่นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าเอาแยกห้องนอนด้วยคุยกันไม่รู้เรื่องบังเอิญว่ามีปากเสียงกันก็ไม่รู้ยังไง ว่ามีปากเสียงกันแบบไหนส่วนฝ่ายผู้ชายเนี่ยซึ่งเขาไม่สบายอยู่แล้ว มันก็มีปัญหาเรื่องทางด้านร่างกาย แล้วคือเพื่อนก็มาเล่าให้ฟังว่า ในตัวของผู้ชายเนี่ยมีรอยช้ำ แล้วเขาไปหาหมอ ลักษณะของการมีรอยช้ำแบบนี้คือการโดนทำร้ายร่างกาย หมอเขาก็ เขียนเอกสาร ว่าร่างกายมีการรอยช้ำเหมือนกับมีการต่อทำร้ายโดนทำร้ายร่างกายมีการตีทุบตีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่เข้าใจนะว่าลักษณะบาดแผลเป็นแบบไหนแต่ว่า หมอเขาเขียนแทงเรื่องมาแบบนี้มันกลายเป็นว่าเรื่องก็เลยต้องถึงกับ ไปถึงตำรวจ แล้วเพื่อนก็บอกว่าตำรวจก็มาที่บ้านเขา ตำรวจก็มาเลยนะจับเขาล็อกเลยนะแล้วก็จับเขานั่งเลยแล้วก็ค้นห้องทั้งหมด หาทุกอย่างในห้องว่ามีอาวุธอะไรบ้างแล้วค้นตัวเพื่อนหมดเลยนะคะ ว่า มีอาวุธอะไรในตัวบ้างแล้วก็ คุยเรียกคุยเหมือนกับสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยฝ่ายผู้ชายก็เลยบอกว่า ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือไม่ให้อยู่บ้านละแสดงว่าเขาต้องการฝ่ายหญิงเนี่ยจะทำร้ายร่างกายคือเพื่อนไม่ได้เล่าให้ฟังให้หมดว่าตอนที่ทะเลาะกับผู้ชายเนี่ยเกิดการ จับตัวหรืออะไรกันหรือเปล่าอันนี้เราไม่ได้ฟังส่วนตรงนี้ของเพื่อนแต่ว่าผลของแพทย์ออกมาบอกว่าร่างกายมีรอยบอบช้ำคือฝ่ายชายเขาไม่สบายอยู่แล้วพอเราจับต้องตัวเขานิดนึงมันก็เกิดรอยช้ำง่ายก็เลยเหมือนกับว่าทำให้ เรื่องมันกลายเป็นยุ่งยากไปนะคะตอนนี้เพื่อนก็เลยโดนไล่ออกจากบ้านมาอยู่ข้างนอกแล้วทีนี้เพื่อนก็เลยถามตำรวจว่า แล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหน ถ้าเกิดว่าไล่ออกจากบ้านไปอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ย ทางตำรวจเขาก็ติดต่อเรื่องให้กับทางฝ่ายช่วยเหลือผู้หญิงที่มาจากต่างแดนนะคะเป็นหน่วยงานของรัฐ เพื่อนเขาก็ติดต่อไปนะคะแล้วก็ติดต่อตอนหลังก็คือมีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลต้องไปศาลเกือบทุกเดือนเพราะว่าเรื่องมันก็ไม่จบง่ายๆมันก็มีหลายๆอย่าง ก็ คือมันกลายเป็นอาชญากรรมอะค่ะ กลายเป็นว่าฝ่ายผู้หญิงทำร้ายร่างกายผู้ชายก็ ถามเพื่อนว่า หย่ากันหรือยังอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกว่ายังไม่ได้หย่าแต่เรื่องอยู่ในศาล ใช้เวลาเป็นปีเลยค่ะนี่ก็ผ่านมาปีกว่าละ เดือนหน้าเนี่ยก็คือเรื่องจะจบละเขาก็จะเป็นอิสระก็คือว่าการทางกฎหมายถ้าผู้ชายผู้หญิงไม่ได้อยู่ด้วยกันครบ1 ปีเนี่ยก็คือว่า หย่าได้ ไอ้ทะเบียนสมรสก็ถือเป็นโมฆะไปเลย เพื่อนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นอิสระละเดือนหน้าแต่ว่ากว่าจะจบเรื่องก็คือมันจะลำบากตรงที่ว่าเพื่อนพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ก็เลยมีปัญหาเวลาไปขึ้นศาลขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ทำเหมือนการสื่อสารมันยุ่งยากแต่นี่โชคดีนะคะว่าเพื่อนไม่ได้โดนเรื่องว่าเป็นผู้ก่อการร้าย <laughs> มันก็ลำบากถ้าเป็นคดีอาชญากรรม ตรงนี้กลายเป็นว่า รัฐบาลก็มีหน่วยงานเข้ามาคุ้มครอง สิทธิของสตรี ก็อันนี้ก็เป็นส่วนของการช่วยเหลือของ ผู้หญิงนะคะ เขาจะมีหน่วยงานดูแลเฉพาะสำหรับผู้หญิงที่โดนทำร้ายหรือว่าผู้หญิงที่ ย้ายมาจากต่างประเทศแล้วก็มาเจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้โชคดีอย่างด้วยคือเพื่อนก็ได้ วีซ่าที่เป็นวีซ่าถาวรแล้วด้วยถ้าเกิดเป็นวีซ่าชั่วคราวเนี่ย มีปัญหาปุ๊บฝ่ายชายเกิด ยกเลิกวีซ่าขึ้นมาก็คือส่งกลับอย่างเดียวแต่อันนี้ของเพื่อนโชคดีก็คือวีซ่าผ่านแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องวีซ่าตอนนี้เขาก็เลย มาอยู่เองต่างหาก ก็ เราก็ต้องดูนะคะเวลาทะเลาะกับสามีห้ามลงไม้ลงมือห้ามไปทุบตีนะคะห้ามเด็ดขาดเลยถ้าเกิดฝ่ายชายมีรอยช้ำเขียวคือเหมือนกับเราไปตีแบบนี้ค่ะถ้าเราคิดว่ามันเบานะแต่ถ้าเขาเจ็บนะเกิดมีรอยแล้วเขาไปแจ้งความเนี่ยกลายเป็นเราทำร้ายร่างกายเขานะคะอันนี้ห้ามเลยถ้าทะเลาะกับสามี คือห้ามโต้เถียงด้วยเสียงดัง ถ้าเขาเกิดมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ใช้ความรุนแรงนะคะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงถ้าทะเลาะกับฝ่ายผู้ชายนะคะ ก็อยากจะมาเตือนเพื่อนๆที่จะเดินสายฝอนะคะ คือถ้าเกิดว่า มาอยู่กับสามีแล้วเนี่ย เกิดความไม่เข้าใจอะไรกันหรืออะไรเงี้ย ก็ต้องคุย ถ้าเกิดว่าทางฝ่ายชายเขาใช้ความรุนแรงอะไรเงี้ย ต้องไปที่สถานีตำรวจแล้วก็แจ้งดูแลสตรีนะคะ ของรัฐบาลเขาจัดหน่วยงานมาให้แล้ว อย่าไป ให้เพื่อนช่วยเหลือหรืออะไรนะคะ ไปที่สถานีตำรวจเลยแจ้ง เขาจะมีหน่วยงานเข้ามา support ช่วยเหลือเรานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เวลาทะเลาะกันเนี่ย ห้ามลงไม้ลงมือเด็ดขาด อันนี้กฎหมายต่างประเทศเขาคุ้มครองว่าถ้าเราไป ทำ คือบางทีเราอาจจะไม่ตั้งใจ อาจจะเป็นการแบบทุบผู้หญิงนะคะ บางทีอาจจะทุบอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดเขามีรอยช้ำอะไรเงี้ย เขาก็ถือว่าเราอ่ะ ต้องการจะทำร้ายร่างกายเขาต้องการพยายามฆ่า เขาใช้คำนี้เลยนะคะ คือเป็นความรุนแรงมากว่าพยายามฆ่า อันนี้อันตรายไม่ได้นะคะ คือถ้ายังไงเนี่ยให้ติดต่อหน่วยงาน แล้วเขาจะมีเจ้าหน้าที่มาคอยช่วยเหลือเรา อันนี้สิทธิของสตรีนะคะ สำคัญ ต้องระวังค่ะ ต้องระวัง ก็เลยอยากจะมาแชร์ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆนะคะว่า ถ้ายังไงแล้วเนี่ย คือเราต้องคิดก่อนที่จะทำอะไรนะคะ อย่าใช้อารมณ์ คือตอนนี้เนี่ยเพื่อนก็แยกกันอยู่กับสามี แล้วก็เขาก็ได้งานทำหน่วยงานก็เข้ามาช่วยเหลือ ก็คือ มีบ้านพักให้ แล้วก็หางานให้ทำนะคะ ซึ่งโชคดีว่าตรงนี้เนี่ยเพื่อนก็ได้งานทำแล้ว แล้วก็ได้เข้าไปอยู่ในบ้านของ ที่เขาเรียกบ้านพักฉุกเฉินนะคะ แต่อันนี้ต้องจองคิวนะคะ เพื่อนก็รอมาเป็นปีเหมือนกัน เหมือนกับฝ่ายผู้หญิง ถ้าเกิดเราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ เราสามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ เราก็สามารถจะใช้ชีวิตในต่างประเทศได้ด้วยความปลอดภัยนะคะ ก็ไม่ได้ง่าย มาอยู่ต่างประเทศสำคัญที่สุดเลยค่ะ เรื่องภาษา แล้วก็ จะอยู่ยังไงให้เรา ได้อยู่กับสามีด้วยการที่เรามีความสุขและปลอดภัยนะคะ อันนี้ต้องดู แต่อันนึงที่สำคัญเลยเนี่ย ก่อนที่เราจะย้ายมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย เราเจอผู้ชายเจอสามีเราเนี่ย ก็ต้องดูด้วยว่าฝ่ายชายเขาเป็นคนอย่างไรนะคะ อันนี้ก็ลำบาก เราก็ต้องเข้าใจเขาด้วย คือมันก็ทั้งสองฝ่ายค่ะ ผู้ชายต่างประเทศก็ไม่ได้ดีหมดทุกคนนะคะ เราโชคดีบางคนก็โชคดี ก็ได้เจอสามีเจอครอบครัวสามีที่ดี อันนี้ก็โชคดีนะคะเอาค่ะ นี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ของเพื่อนเท่านี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรก็จะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ใครที่เดินสายฝอก็ให้เจอคนดีๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้โปรดติดตามฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ